หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ เจ้ากำลังสิเฮ็ดอิหยังนี่
เอ้า แล้วสิมาห้ามเฮ็ดหยัง คนกำลังสิเผา มันไถยากฮู้บ่
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าฮู้บ่ว่าคันเจ้าเผาเฟืองนี่ มันสิเกิดผลเสียอิหยังกับเฮาแน่
ผลเสีย ผลเสียอิหยัง
มานี่ มานี่ น้องสิบอก
การเผาในพื้นที่การเกษตร เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ดินเสื่อม ขาดความอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้พืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่ ผลผลิตที่ได้รับต่ำกว่าที่ควรจะเป็น เป็นแหล่งกำเนิดมลพิษทางอากาศ ก่อให้เกิดฝุ่นละออง แก๊สพิษ และเขม่าวควัน ระบายสู่ชั้นบรรยากาศ ส่งผลทำให้เกิดปัญหาโลกร้อน และมีผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน กระทบการท่องเที่ยว ทำให้สูญเสียทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ และที่สำคัญ หากผู้ใดทำการเผาในพื้นที่การเกษตร จนก่อให้เกิดอันตราย จะมีความผิดตามกฎหมายอาญา ผู้นั้นอาจจะต้องถูกปรับหรือทั้งจำทั้งปรับได้
เจ้าฮู้บ่ว่าคันเจ้าเผาฟางข้าว ส่ำกับว่าเจ้าเผาปุ๋ยในนาทิ้ง
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าตอซังข้าวและฟางข้าวในนาเมื่อย่อยสลายแล้วจะมีธาตุอาหารหลักที่ต้นข้าวสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ สูงถึง 23.3 กิโลกรัมต่อไร่ หรือหากคิดเป็นเงิน ตอซังข้าว 1 ไร่ก็จะมีมูลค่าสูงถึง 217 บาท
ปาดโธ่ นอกจากดินสิดีแล้ว ยังได้เงินเพิ่มอีกตั๊วนี่ เอ้า แล้วฟางข้าวที่เหลือหลายๆ พวกเนี่ย เฮาสิเอาไปใช้ประโยชน์อิหยังได้อีกแน่
อ๋อ ฟางข้าวนี่ นอกจากสิไถกลบแล้ว เฮายังสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกหลายอย่าง
เช่น นำมาคลุมดินบริเวณโคนต้นพืช เพื่อเก็บรักษาความชื้น อุ้มน้ำ อุ้มปุ๋ย เมื่อย่อยสลายจะกลายเป็นฮิวมัส ซึ่งเป็นปุ๋ยให้กับพืช รวมทั้งการนำฟางข้าวมาผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ฟางข้าวหากนำมาหมักผสมกับปุ๋ยคอก แล้วเติมเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ลงไป จะได้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ที่ช่วยในการปรับปรุงบำรุงดิน ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ฟางข้าวยังสามารถนำมาอัดก้อนเก็บไว้เป็นอาหารสัตว์สำหรับการเลี้ยงโคและกระบือในช่วงที่ขาดแคลน
เจ้าฮู้บ่ว่าจังหวัดศรีสะเกษของเฮานี่เลี้ยงงัวหลายกว่า 300,000 โต ถือว่าหลายเป็นอันดับ 2 ของประเทศเลยได ถ้าว่าเฮาเอาฟางมาอัดเป็นก้อนไว้ให้อาหารงัวเฮาสิสามารถลดต้นทุนช่วยเกษตรกรได้หลายส่ำใด กิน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  อ้าวตินึกว่างัว
และที่สำคัญเราสามารถนำฟางข้าวมาเพาะเห็ดฟางสร้างรายได้ และเศษวัสดุที่เหลือจากการเพาะเห็ดฟางสามารถนำกลับไปปรับปรุงบำรุงดิน เป็นปุ๋ยเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินได้อีกด้วย
ฟางเขา มันมีประโยชน์หลายขนาดนี้ข่อยบ่เผาอีกแล้วละ
เยี่ยมเลย เราอย่าลืมบอกต่อๆกันไปนำเด้อ และที่สำคัญเฮาต้องเฝ้าระวัง อย่าให้ผู้ใดเขามาแอบเผาฟางข้าวในหมู่บ้านของเฮานำเด้อ
ได้เลยจ้า
จังหวัดศรีสะเกษซึ่งนำโดยดร.วัฒนา พุฒิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้ตระหนักถึงปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและสิ่งแวดล้อม จึงได้กำหนดให้การรณรงค์หยุดเผาในพื้นที่เกษตรกรรม เป็นหนึ่งในวาระสำคัญของจังหวัดศรีสะเกษปี 2564
ถ้าหากภาพรวมนะฮะในเรื่องของการรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยจังหวัดของเราก็ แบ่งแนวออกเป็นอยู่2แนวนะครับก็คือสิ่งหนึ่งก็คือเรามีพื้นที่ป่า เพราะในส่วนนี้เนี่ยในเรื่องของการเผาป่านะครับแล้วก็การ รักษาพื้นที่ป่าเนี่ยก็เป็นมาตรการหนึ่งนะครับในการที่จะลดในเรื่องของมลภาวะ ในส่วนที่2ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของจังหวัดก็คือพื้นที่ทางด้านการเกษตร จังหวัดเองได้มีวาระในการขับเคลื่อนทั้งในเรื่องของการเกษตรแบบบูรณาการรวมทั้งการรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นในจุดนี้เองเนี่ยเราก็ได้มีการรณรงค์เชิญชวนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับด้วยการทำ MOU ร่วมกันภาคราชการแล้วก็ภาคเอกชนก็คือบริษัทสยามคูโบต้าเนี่ยได้มาช่วยกันในการที่จะรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ ใช้วิถีชีวิตในเรื่องของการที่จะ ลดการเผานะครับวัสดุที่เหลือใช้เพื่อการเกษตรนะครับแล้วก็นำไป ใช้เป็นประโยชน์นะฮะในการที่จะเป็นวัตถุดิบในการผลิตยกตัวอย่างเช่นของการเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็คือการปรับปรุงและก็พัฒนาบำรุงดินต่างๆในส่วนนี้ก็จะเป็นการรักษาดินรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับก็เป็นนโยบายแนวทางที่เราตอบสนองต่อวาระจังหวัดนะครับแล้วก็ในเรื่องของภาวะของโลกในเรื่องของการลดโลกร้อนด้วยครับ ครับก็ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับได้ช่วยกัน ร่วมมือกันในการมาตรการท่าน1คนมีค่า1นาทีมีความหมายนะครับขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษครับทำสิ่งดีๆที่ศรีสะเกษให้กับสมกับคำว่าอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษ เมืองปลอดการเผา เพื่อเรา เพื่อโลก เฮ้